สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุข คนต้นแบบ My Idol จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้นำคุณผู้ชมนะครับมาพื้นที่ตลาดกิมหยงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแต่เราไม่ได้มาจับจ่ายซื้อหาสินค้าในตลาดสดนะครับเรามาติดตามถึงพื้นที่ที่ทำให้เกิดนักกวีคนหนึ่งขึ้นมานะครับที่จะนำคุณผู้ชมไปติดตามเขาคนนั้นเป็นใครแต่ในนามหรือว่านามปากกาของเขาที่ใช้กันอยู่นั่นคือกวีหมี่เป็ดนะครับคุณมนตรีศรียงเดี๋ยวเราจะได้ไปทำความคุ้นเคยกับ คุณมนตรีศรียงกวีซีไรต์ปี 2550 แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดูผลงานของเขาว่ามีอะไรบ้างจะนำคุณผู้ชมนะครับไปติดตามผลงานหนังสือแต่ละฉบับ ซึ่งมีหลายเล่มนะครับที่ออกวางแผงบางเล่มนี้จำหน่ายขายดิบขายดีนะครับตามที่เราได้ไปสอบถามร้านขายหนังสือมานะครับบอกว่าจำหน่ายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับและผลงานที่ได้รับรางวัลกวีซีไรต์ชื่อเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามผลงานของกวีซีไรต์นะครับคุณมนตรีศรียงกวีหมี่เป็ดนะครับว่าเขามีผลงาน ที่อยู่ในชั้นหนังสืออะไรบ้างนะครับและอีกหลายๆเล่มมีอะไรบ้างที่จะได้นำคุณผู้ชมไปติดตามรับชมครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านขายหนังสือนะครับซึ่งเราจะมาดูผลงานของกวีซีไรต์จะนำคุณผู้ชมไปชมผลงานของเขา แล้วก็ความน่าสนใจความประทับใจกับงานเขียนของกวีซีไรต์คนนี้ครับคุณมนตรีหรือในนามของกวีหมี่เป็ดครับเชิญครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับวันนี้เรามาจากรายการใต้สันติสุขนะครับ
ค่ะ
My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนใต้นะครับซึ่งเราติดตามผลงานของกวีซีไรต์ครับที่ได้รับรางวัลเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเยาวชนนักอ่านมากน้อยขนาดไหนภูมิใจไหมครับพี่เป็นคนสงขลาหรือเปล่าฮะ
ภูมิใจมากค่ะ
<laughs> เป็นหนึ่งในกวีซีไรต์คนสงขลานี่มีมากน้อยขนาดไหนครับ
ใช่ คนสงขลาที่เป็นกวีซีไรก็จะมีพี่วินเลียวาลิน
ครับ
พี่มนตรีศรียง
ครับตอนนี้เป็นยังไงฮะหนังสือของกวีซีไรต์ของพี่มนตรี
ตั้งแต่ได้รับรางวัลก็ขายได้เรื่อยๆเลยอะค่ะ
ครับ
ก็เด็กก็ต้องอ่าน
ถ้าอย่างนี้ต้องไปชมแล้วครับว่าหนังสือเล่มนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรพิมพ์มาแล้วกี่ครั้งนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ หนังสือซีไรต์จะมีตรงนี้จะเป็นค่ะจะเป็นมุมซีไรต์หมดเลย
อยู่ด้านในเลยนะครับ อ๋อนี่คือมุมซีไรต์นะฮะ
ใช่ฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้ามาที่ร้านหนังสือ นะครับ
นายอิน
ท่านสามารถที่จะเข้ามาที่มุมนี้ได้เลยเขียนไว้ชัดเจนนะรางวัลซีไรต์งานเขียนของพี่มนตรีครับที่ได้รับรางวัลซีไรต์นะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบยังไม่รู้จักเรามาชมกันครับงานเขียนเล่มนี้เลยนะฮะ
ก็มีเล่มนี้ ค่ะเล่มนี้คือได้รับรางวัลซีไรต์นะคะ
โอ้ชื่อโลกในดวงตาข้าพเจ้านะครับ
โลกในดวงตาข้าพเจ้า เมื่อปี 2550 เป็นกวีนิพนธ์นะคะ
เนื้อหาเป็นยังไงครับได้อ่านได้สัมผัสมาหรือยังครับ
เนื้อหาก็จะเป็นกลอนเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็แต่งเป็นกลอนไม่ได้เป็นเรื่องสั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้คือเล่มที่ได้รับ
รางวัลซีไรต์
รางวัลกวีซีไรต์นะครับเรื่องอื่นๆนะครับยังมีเพิ่มเติมรู้สึกว่าจะมีหลายเรื่องมาก
ค่ะ ก็จะมีเป็น นวนิยายอีกเรื่องนึงอะค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับนี่เลยครับอ๋อรุษนีอันนี้ล่าสุดใช่ไหมฮะเท่าที่ทราบมา
รุสนีค่ะ ไล่สุดเนอะล่าสุดเลยฮะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนภาคใต้ด้วย
โอ้น่าสนใจ
เป็นนวนิยาย
นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับเล่มที่เหลืออีก
นิยาย เล่มอื่นหมด
3-4 เล่มนะจะมีหลายงาน
ขายดีหมดฮะ
เขียนขายดีมากขายดีจริงๆนะครับได้รับความตอบรับจากพี่น้องประชาชนเยาวชนนักศึกษานะครับคุณผู้ชมที่สนใจก็มาอุดหนุนนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนของชาวสงขลาได้นะครับและเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อถึงตัวของพี่มนตรีนะครับว่าเขาทำอะไรกวีนักเขียนคนนี้ทำไมถึงเรียกว่ากวีหมี่เป็ดนะครับเราจะไปที่ร้านของพี่มนตรีกันในอีกสักครู่ครับ เรามาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาชมบรรยากาศและก็การทำงานนะครับของกวีซีไรต์ที่เราติดตามผลงานของเขามานะครับณวันนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็สนใจในบทกวีนะครับน้องๆเยาวชนที่ชื่นชอบบทกวีนะครับวันนี้เรามายังร้านกวีหมี่เป็ดนะครับนี่คือเจ้าของฉายานะครับจะเป็นใครยังไงหน้าตารูปลักษณ์เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านมนตรีหมี่เป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับก็คือกวีซีไรต์ปี 2550 นะครับคุณมนตรีหมี่เป็ดสวัสดีครับพี่มนตรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะเริ่มต้นเลยนะครับต้องถามพี่มนตรีก่อนว่าเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่จังหวัดสงขลาเลยไหมนะครับ
ผมเกิดที่หาดใหญ่นี่แหละครับนะฮะครับแล้วก็เติบโต
ที่หาดใหญ่
วิ่งเล่นมาที่แถวตลาดกิมหยง
ครับ
นะฮะเรียนประถม ที่โรงเรียนกิตติวิทย์กับโรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์นะฮะ
ครับ
จนกระทั่งมัธยมต้นมัธยมปลายไปเรียนที่สงขลามหาวิทยาลัยวุฒิครับ
ครับ ครับ นี่คือในพื้นฐาน
โดยพื้นฐาน
การศึกษาและช่วงในวัยเด็กนะครับคิดยังไงฮะ
ครับ ครับ
ถึงได้เข้ามาเป็นนักเขียนหรือว่าเริ่มต้นการงานเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเขียนมาตั้งแต่อยู่ชั้นม.2 นะฮะ
ครับ
ก็คือเริ่มเขียนกลอนตามภาษาเด็กๆนะ แต่การเขียนกลอนนี่มันมาจากพื้นฐานของการอ่าน
ครับ
ผมเป็นคนที่อ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กนะฮะปราสาทมืด นี่ผมอ่านตั้งแต่อยู่ป.4 ป.5 มาไซทองก็อ่านนะฮะ ก็คืออ่านหนังสือมาเยอะ จนวันหนึ่งก็อยากจะ ลองเขียนดูบ้างนะฮะก็หัดเขียนกลอนหัดเขียนนิยายหัดเขียนเรื่องสั้นหัดอยู่เรื่อยๆครับผม
ครับ ครับแรกๆเป็นยังไงฮะงานเขียนของเราได้นำไปส่งไปเผยแพร่ไปประกวดที่ไหนบ้างไหมครับ
ไม่ ฮะอันนั้นเป็นเด็กเป็นช่วงม.2 เป็นต้นมามันยังเด็กอยู่นะฮะถ้าเขียนก็คือเขียนกลอนรัก
ครับ
แล้วก็ให้เพื่อนอ่าน
ครับ
นะฮะมีอยู่ชิ้นหนึ่งถ้าจะถามว่าประสบความสำเร็จชิ้นไหนก็คือชิ้นนี้ ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยวุฒิม.6 นะฮะ
ครับ
ชาวบ้านสงขลาแล้วผมจะชอบฉีกบทกวีจากหน้านิตยสารต่างๆมาแปะติดฝาบ้านเพราะเขียนของตัวเอง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็แปะติดเทียบเคียงกัน มีบทกวีชิ้นหนึ่งของท่านอังคารกัลยาณพงศ์นะฮะ ก็เขียนให้กับน้ำพุ สวยมากเพราะแปะติดฝาบ้านพร้อมกับเอางานที่ของผมที่ผมคิดว่า มันดีที่สุด
ครับ
แปะติดเทียบเคียงอย่างไม่หวั่นเกรงรัศมี
อืม โอ้โหแปะอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกยังไงฮะ
เรารู้สึกคือเราอยากจะเขียนได้สักครึ่งหนึ่งของท่านอังคารก็ยังดี
อืม ครับ
กลอนชิ้นมันเป็นกลอนนะกลอนชิ้นนั้น เพื่อนมาทุกคนเขาชอบนะฮะเขาชอบเขาก็ขอไปจีบสาว
ครับ
ก็ดีใจ
มาเป็นกลอนจีบสาวด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ นั่นคือเด็กๆนะฮะแต่ถ้าถามว่าถ้าคุยกันว่า
ครับ
เริ่มเขียนแบบเป็นการเป็นงานเอาจริงเอาจังเมื่อไหร่นั้นก็ต้อง ตอบฟันธงมาตรงชัดๆว่า
ครับ
เมื่อเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี
อืม
35ก็เริ่มที่จะส่งไปตามหน้านิตยสารการเมืองรายสัปดาห์
ครับ
ต่างๆมีงานตีพิมพ์ชุกมาก ในปี 2536 จนถึง 2547 ชุกมากทุกเล่มทุกฉบับต้องมีชื่อของผมมีงานของผม
โอ้โห น่าจะมีท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับที่สงสัยและก็อยากจะถามจริง ๆ ว่านามแฝงนามปากกาทำไมถึงเรียกว่ากวีหมี่เป็ดครับ
มันเป็นสมญา
เป็นสมญาเลย
ครับผมตอนนี้เป็นสมญานาม
สมญานามเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
เพื่อนนะเพื่อนก็คือ ตอนวัยรุ่นผมค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเรียบร้อย
ครับ
ไม่ค่อยเรียบร้อยไม่ค่อยน่ารัก
ก็ซนๆหน่อยเกเรหน่อยเป็นผู้ชายด้วย <laughs> ครับ
มีบ้างนะ ก็ จนเพื่อนคนหนึ่งประดิษฐ์เรืองดิษฐ์ตอนนี้เป็นเลขา
ครับ
สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์นะฮะ
อืม
ก็ เป็น10 ปีนะที่เขาบอกว่าเอ้ยน่าแปลกใจที่ผมหันมาเป็นนักกลายมาเป็นนักเขียนได้
ครับ
เขาก็เลยเรียกผมว่ากวีหมี่เป็ดเพ
อืม
ราะว่าผมก็มาช่วยที่ร้านนะฮะ
ครับ
ทำร้านหมี่เป็ดอยู่ครับ
อืมร้านหมี่เป็ดนี่เป็นร้านของคุณแม่คุณพ่อ
ของเตี่ย สมัยเตี่ย
สมัยเตี่ย
เปิดร้านอยู่หน้าโรงหนังโอเดียน
อืมครับ
เมื่อ40 กว่าปีก่อนนะฮะ
นี่ก็เป็นการสืบทอด
สืบทอด
อาชีพของคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ก็มีงานเขียน
ครับใช่ ครับใช่ ใช่ครับ ครับ
ด้วยแบ่งเวลายังไงฮะ
ไม่แบ่งเลยครับ ผมทำมันพร้อมไปเลย
<laughs> แล้วมันจะคิดได้ไงฮะไหนต้องทำบะหมี่เองด้วยภาพวาดเส้นบะหมี่นี้ทำเองกับมือเลย
มัน มนุษย์สามารถทำงานได้หลายอย่าง
ครับ
ศักยภาพของมนุษย์มันมีสูงไม่มีขีดจำกัด
อย่างพี่มนตรีแบ่งยังไงฮะแบ่งเวลายังไงแบ่งเวลาคิดยังไงแบ่งเวลาทำบะหมี่ยังไง
นะ ผม เกี่ยวงานเขียนทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นบทกวี
ครับ
ความเรียงเรื่องสั้นนิยายผมเขียนหมดนะฮะบทเพลงก็เขียนเนี่ย
ครับ
ในขณะที่ผมค้าขายผมขายของเนี่ยผมจะคิดอยู่ในหัว
คิดไปด้วย
ผมจะคิดไปเรื่อยเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นพล็อตไปแล้วก็เก็บเอาไว้ในหัวนะฮะจนพอว่าง
ครับ
ผมก็จะมีโต๊ะอย่างเนี้ยมีโต๊ะหน้าบ้านสมุดเล่มหนึ่งปากกาเล่มหนึ่งแล้วก็นั่งจดจดจด
อืมที่นึกไว้นึกไว้พอผ่านมาที่โต๊ะลูกค้า
นะ ใช่ ครับ พอซาซาหน่อย
ซาซาหน่อยเบาหน่อยก็
ครับ ใช่
เริ่มจดไว้เลยที่เรานึกได้
ใช่ครับ ครับ
ยากไหมฮะกว่าที่เราจะมาเป็นนักเขียน
ยากไหม ผมว่าความยากหรือง่ายมันอยู่ที่เราพยายามมากไหม
ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อคำว่าพรสวรรค์
ครับ
ผมไม่เคยเชื่อและผ
อืม
มมักจะแย้งเสมอว่าถ้าคุณมัวแต่รอพรสวรรค์
ครับ
คุณไม่ได้ทำอะไร
ครับ
คุณต้องเชื่อมั่นใน ความพยายามของคุณ
อืม
นะ
ถ้าอย่างนั้นต้องถามพี่มนตรีต่อว่าพี่มนตรีเรียนมานี่จบมาทางสาขาไหนฮะ
ผมไม่จบอะไรมา
อ๋อ
ผมเรียนวุฒิสูงสุดคือมัธยม 6โปรแกรมพละ
มัธยมหก พละจบพละด้วยเกี่ยวกับการกีฬาเกี่ยวกับ
กีฬา จะครับใช่
สุขภาพอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามาเป็นนักเขียนได้ไม่
คือการเป็นนักเขียนนี่ มันอาศัยการอ่านเป็นพื้นฐานนะฮะการอ่านเป็นพื้นฐานว่าเราอ่านมามากน้อยแค่ไหนแนวที่เราอ่านเป็นยังไงนะฮะ
ครับ ครับ
และเราฝึกระบบวิธีคิดของเราบ้างไหม ถ้าเราอ่านแล้วมันตกตะกอนแล้วกลายเป็นระบบวิธีคิดของเราขึ้นมาเราวันหนึ่งเราก็อยากจะ
ครับ
เปล่งเสียงของเราออกมา ให้สังคมได้ยินเสียงของเราบ้าง
ครับพี่มนตรีนี่เขียนมาเริ่มเขียนเป็นจริงเป็นจังตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมา มีงานเขียนกี่ชิ้นแล้วฮะจนถึงปัจจุบัน
ถ้านับเป็นเล่มนี่ก็
ครับ
5-6 เล่มเลยนะครับ
เล่มที่สร้างชื่อเสียงให้กับเราคนได้ยินติดหูติดตา
เป็นรวมบทกวีนิพนธ์
ครับ
นะฮะ ชื่อเล่มว่าโลกในดวงตาข้าพเจ้า
โลกในดวงตาข้าพเจ้า
ครับพิมพ์กับสำนักพิมพ์สามัญชนสำนักพิมพ์นี้ คือเพียงแค่ได้พิมพ์กับสำนักพิมพ์นี้ มันเป็นความภาคภูมิใจสุดๆของความเป็นนักเขียนแล้วนะและยิ่งมาได้รางวัลด้วยนี่คือ
อืม อืม
มันเป็นรางวัลที่ เราปลาบปลื้มยินดีมาก
ครับ ถ้าพูดถึงเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ครับเป็นยังไงฮะเราร้อยเรียงบทกวีในลักษณะอย่างไรหรือว่าพูดถึงเรื่องอะไรในนั้นทำให้เข้าตาคณะกรรมการจนกระทั่งได้รางวัลซีไรต์
ครับ มันเป็นเล่มที่ พูดถึงเล่าเรื่อง ฉายภาพข
ครับ
องพื้นที่เล็กๆในเมืองหาดใหญ่
ครับ
นั่นก็คือถนนละไม้สงเคราะห์ซึ่งเป็นบ้านเก่า บ้านที่ผม อาศัยอยู่มาไม่นานนี้นะฮะก่อนจะย้ายมานี่
ครับ
เล่าเรื่องราวของชีวิตเล็กๆผู้คนตัวเล็กๆที่เดินไปเดินมากันบนท้องถนน
อืม ครับ คือ
นะฮะ
ชีวิตประจำวันของบุคคลทั่วไปอย่างนี้ฮะ
ใช่ ครับเหมือนที่พี่แคนสังคีตนักเขียนนักแปลผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยคนหนึ่งนะฮะคล้ายๆกับให้นิยามกับหนังสือเล่มนี้ว่าเหมือนการตั้งกล้องเอาไว้หน้าบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็เฝ้ามองดู ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่าน
อื
หน้ากล้อง
ม
ไม่ชี้ผิดไม่ชี้ถูกทุกอย่างคนอ่านสามารถที่จะ คิดแล้วก็สรุปเอาเองได้นะฮะ
ครับ นอกเหนือจากงานเขียนที่ได้รับรางวัลซีไรต์นะครับแล้วก็งานเขียนในเล่มอื่นๆที่ได้รับความนิยมนะครับคุณมนตรีหรือว่าพี่มนตรีนะครับกวีหมี่เป็ดยังมีการทำงานใน รูปแบบอื่นๆด้วยทำงานเพื่อสังคมทำงานเพื่อชุมชนเยาวชนในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้นะทราบมาว่าไปทำงานสอนให้ความรู้กับเด็กๆและเยาวชนเรื่องของงานเขียน ไปทำอะไรฮะ
ไม่ได้สอนหรอกครับ
ครับ
ไปเพื่อให้เขาตระหนักได้ว่าตัวเขามีศักยภาพมากพอที่จะ เขียนออกมา
เป็นเหมือนกับไปแนะแนวไปแนะนำ
ไปใช่ไปให้เขามีความมั่นใจในตัวเองว่าเขาสามารถที่จะเขียนได้
ครับเท่าที่ลงพื้นที่ไปเจอเด็กและเยาวชนที่เขารักในงานเขียนเป็นไงไปเห็นผลงานของเขาบ้างมีแววมีอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ครับ เป็นความน่าแปลกใจมากเลยผมพบว่ามีหลายคนที่ผมถึงกับบอกว่าเธอ
ครับ
ชิ้นนี้
ครับ
เธอส่งประกวด เธอ เขียนมาชิ้นหนึ่งนะพี่ขอแล้วก็พี่จะเอาไปให้ที่ทาง นิตยสารให้เขาดูคือเราเห็นว่าเด็ก
ครับ
เหล่านี้ เขามีศักยภาพเพียงพอแล้ว
ครับ
และมีความสามารถ ที่จะเขียนหนังสือได้อย่างดี นะฮะ
ครับเพียงแต่ต้องมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาด้วย
ใช่ใช่ต้องมีพื้นที่เขาด้วย
ครับ
นะฮะ
นอกเหนือจากงานเขียนแล้วได้ยินมาแว่วๆว่า พี่มนตรีแต่งเพลงด้วยให้กับศิลปินไปร้องแล้วด้วยนะครับดังด้วย
ครับ มี
เป็นไงฮะ
เมื่อสัก10 ปีก่อนแล้วมั้งฮะ
10 ปีก่อน
ครับผมก็ผมเขียนเพลงเอาไว้3เพลง
ครับ
แล้วก็ส่งให้กับวงโฮป นะฮะพี่สุเทพโฮปพี่แดงวงโฮปเนี่ยฮะ
วงโฮป ครับ
ก็มีเพลงขี้เมาตกรถไฟ อันพูดถึงของเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ ตอนนั้นกระแสโลกาภิวัตน์กำลังมาเพิ่งจะมาถึงเมืองไทย
ครับ
ก็กำลังพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ ไม่ทันยุคสมัยนะไม่ทัน
อืม
ที่เชยไปจนกระทั่งตกรถไฟสายโลกาภิวัตน์นะฮะ
ครับ ครับ
เด็กน้อยของโลกพูดถึงเด็กของเราเด็กๆของเราที่ถูกทำร้าย นะฮะที่ถูกทำร้ายจาก ครอบครัวจากพ่อแม่นะฮะ ร้านเหล้าอุดมการณ์อันนี้เป็นการสังเกต ร้านเหล้าที่มักจะมีสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะฮะก็เป็นการ
อืม
ล้อเล่น
ครับ
เป็นการล้อกันเล่นกันระหว่างนักแต่งเพลงกับร้านเหล้า
ครับ ก็แต่งเพลงออกมามีโอกาสที่ตอนนี้ยังคงแต่งเพลงอยู่บ้างหรือเปล่า
นะ ตอนนี้ยังก็มีอยู่ครับ แต่ที่ทำเป็น demo
อืมครับ
90% แล้วก็มีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เผยแพร่นะ
ยังไม่ได้เผยแพร่
ทำร่วมกับเพื่อนอยู่
เอาละครับนอกเหนือจากเรื่องของการเป็นนักเขียนเป็นนักกวีนะครับแล้วก็เป็นพ่อบ้านด้วย <laughs> นะครับเป็นผู้นำครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็เปิดร้านขายบะหมี่เป็ดนะครับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามมาชมมาชิมนะครับมาเรียนรู้มาขอคำแนะนำยิ่งน้องๆเยาวชนที่รักในงานเขียนนะครับมาปรึกษาขอคำแนะนำได้มีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆ ที่รักงานเขียนนะครับสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีเทคนิคมีวิธีการอะไรนะครับถ้าอยากจะเป็นนักเขียนในอนาคตหรือว่าจะเป็นนักกวีเหมือนพี่มนตรีนะครับพอที่จะให้คำแนะนำกับน้องๆสักนิดหนึ่งครับ
เธอต้องอ่านอย่างเดียวเลยเธอไม่มีโรงเรียนนักเขียนอันนี้เธอต้องพึงจำไว้ ไม่มีโรงเรียนนักเขียนไม่มีการสอนเพราะมันสอนกันไม่ได้ มีแต่การแนะนำแนะแนวมีแต่การฝึกฝนด้วยตัวของเธอเอง พื้นฐานของการเป็นนักเขียนคือ การอ่านเป็น basic เดียว เป็น basic เดียวที่จะทำให้เธอเป็นนักเขียนได้นะครับไม่มีนักเขียน คนใดในโลกนี้ไม่เป็นนักอ่าน การอ่านจะทำให้เธอ ตกตะกอนทางความคิด และ มันจะผุดพลายมาเป็นเสียงของตัวเธอเองในยามที่เธอจับปากกาครับ
พูดเหมือนบทกวีเลยฮะ
<laughs>
และนี่คือการเรียบเรียงถ้อยคำนะครับแม้แต่คำพูดก็ยังออกมาดูสละสลวยนะครับเป็นเหมือนกับบทกวีนะฟังไพเราะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารางวัลซีไรต์หน้าตาเป็นยังไงน้องๆที่ยังไม่เคยเห็นคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวพี่มนตรีจะพาเราไปชมนะครับกับรางวัลที่เป็นที่ภาคภูมิใจนะของพี่มนตรีนะครับแล้วก็ของคนในครอบครัวด้วยและก็ที่สำคัญของชาวจังหวัดสงขลานะฮะนี่หนึ่งรางวัลที่สำคัญของคนสงขลาจริงๆนะครับตามมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ประกาศนะครับเป็นรางวัลชิ้นสำคัญและก็เป็นชิ้นที่ พี่มนตรีภาคภูมิใจนะครับกับรางวัลซีไรต์นะครับต้องให้พี่มนตรีได้เล่าถึงนะครับกว่าจะได้รางวัลชิ้นนี้ มาเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสงขลา
มาจากการส่ง บทกวีเข้าร่วมประกวดรางวัลซีไรต์นะฮะ
ครับ
ปีนั้นมีอยู่ส่งร่วมประกวดประมาณ 80-90 เล่มครับแล้วก็คัดเหลือ
80-90 เล่ม
7 เล่ม
ครับ
ครับจากพอคัดเหลือ 7 เล่มก็เหลืออยู่เล่มเดียวนั่นก็คือโลกในดวงตาข้าพเจ้านะฮะเป็นรางวัลที่รับ พระราชทานมาจากพระองค์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์นะฮะ
ครับ อันนี้คือ
ที่โรงแรม
ครับ
โอเรียนเต็ลกรุงเทพนะฮะ
ครับ หมดทุกวันไหมฮะที่ขายอยู่ทุกวันวันละกี่กิโลครับที่ทำออกมาจำหน่าย
บะหมี่ประมาณ 10 ถึง 15 20 กิโล
เริ่มเปิดร้านตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ปิด 8:30
8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งแต่จนกระทั่ง5 โมง 6 โมงเย็น
ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งบุคคลนะครับต้องบอกว่าเป็นน้องๆนะครับที่กำลังต่อที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นนักเขียนในอนาคตนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวอีกสักครู่ เราได้เข้ามาสัมผัสหรือว่ามารู้จักกับคุณมนตรีเมื่อไหร่อะไรยังไงฮะ
ก็เริ่มจากการที่เป็นนักเขียนรุ่นน้องนะคะ เขียนหนังสือแล้วก็พอดีว่าผลงานเรื่องสั้นเรื่องนั้นนะถูกตีพิมพ์ พี่เขาอ่านเจอ ไม่มีใครรู้ความจริงนอกจากคนสองคนที่เคยรักกันค่ะ เป็นเรื่องสั้นการเมือง แล้ววันนั้นเรามาที่ร้านนะพี่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยที่เขียนเรื่องนี้ไปเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับ ฝั่งซ้ายมากน้อยขนาดไหนจริงๆเราเรียนนิเทศศาสตร์ สิ่งที่เรารู้เรารู้กว้าง มุมลึกเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รู้จักมากนะพี่เขาก็เลยสอนเราว่าไม่ได้ การที่เราจะเขียนหนังสือมันไม่ใช่แค่การบอกเล่าเรื่องราวตามจินตนาการตามสิ่งที่เราคิด แต่เราจะต้องเขียนโดย เรามีความรู้อยู่ก่อนแล้ว แล้วรู้อย่างถ่องแท้รู้อย่างลึกซึ้งในเรื่องนั้นๆก่อน เป็นขวัญใจน้องๆมากเลยค่ะใช่เวลาไปทีน้องๆจะแบบชอบแล้วเวลาพูดกลอนอะไรขึ้นมาพูดบทกวีอะไรขึ้นมาด้วยลักษณะนิสัยคนพื้นฐานของคนมาลายูอะค่ะเขาเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอยู่แล้วพอเขามาเจออย่างนี้เขาก็เลยยิ่งชอบและสิ่งที่พี่มนตรีให้กับเด็กๆไม่ใช่เรื่องของแค่
เป็นปัจจัยน้องๆน้องๆประทับใจ ครับ
แรงบันดาลใจในการเขียนหรือว่าการเทคนิคในการเขียนสิ่งที่ได้นอกเหนือจากนั้นโดยที่พี่เขาไม่ได้สอนคือเรื่องของการเป็นผู้ให้ พี่เขาเสียสละปิดร้านไปสอนเด็กๆในวันนั้น เด็กๆเขาก็รู้สึกแบบ มันถ่ายทอดการให้ต่อกลับไป
สุดท้ายนิดนึงเผื่อว่าจะได้ฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาเป็นนักเขียนอยากจะเป็นนักกวี มีอะไรที่จะแนะนำน้องๆ
ก็คือต้องเริ่มต้นลงมือเขียนคือถ้าเกิดว่าเรามีแค่ความอยากแต่เราไม่ลงมือสักทีเนี่ยมันก็จะเขียนไม่ได้แล้วก็คนที่เคยเดินมาก่อนบนเส้นทางการเขียนหนังสือเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำเราตลอดเวลาถ้าเพียงเราเดินเข้ามาหา
ครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ขอมอบเสื้อสวยๆนะครับเสื้อจากโครงการ ใต้สันติสุข My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นที่ระลึกให้กับพี่มนตรีนะครับแล้วก็แฟนพี่มนตรีด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ร่วมรายการกับเรานะครับในช่วงของรายการใต้สันติสุขนะครับจะเห็นโลโก้นะครับคนต้นแบบ My Idol My Idol ใต้สันติสุขนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใต้สันติสุข My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนภาคใต้และสนใจอยากจะได้เสื้อสวยๆไปใส่สามารถที่จะเขียนติชมรายการเข้ามาและส่งมาที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ